เองไหม
<laughs> ไม่เห็นอะ
โอเค
ช่างมันเถอะโอเคนะครับผม
อืมฮึดีครับ
อ่ะวันนี้ ก็ห้องปรับจิตของเรา เหมือนเดิมอาจจะวันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเป็นหวัด แต่ไม่ใช่โควิดแน่นอนตรวจแล้วแค่หวัดธรรมดา
อืม
<laughs> อ่ะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุคลิกภาพคนเรา
อืม
มันเป็นบุคลิกภาพที่มัน มันถูกกลั่นกรองจากจิตใจ
อืมฮึ
การที่คนเราอ่ะจะมีลักษณะอย่างเงี้ย มีบุคลิกภาพอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามที่เราเคยเห็นนะทั่วๆไปไม่ว่าจะ ดูเท่หล่อสวยน่ากลัวหรืออะไรก็ตามเงี้ยดูมั่นใจมันหน้ามันโหนกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดกันตามตรงเลย คือบางสิ่งบางอย่างสิ่งเหล่านี้มันกลั่นกรองมาจากข้างใน
ใช่กันก่อนจากจิตเรา
แล้วมัน มันเหมือนมันสร้างตัวตนจากข้างในออกมาให้กลายเป็นบุคลิกข้างนอกอีกทีหนึ่ง
อืม
เออซึ่งอันเนี้ยผมเลย คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนน่ะอาจจะไม่รู้
ใช่อาจจะไม่ได้มอง detail มัน
ว่าบางครั้ง ใช่ว่าบางครั้งการที่เราจะเป็นคนแบบไหนก็ตามอ่ะ เราต้องกลั่นกรองจากข้างในก่อน
อืมฮึ
เออต้องทำสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาแล้วกลายเป็นบุคลิก ข้างนอกออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้จากพี่เนนเลยก็คือว่าแล้วคนเราอ่ะ
อืม
จะใช้ความเป็นบุคลิกภาพอ่ะ ยังไงกับชีวิตประจำวันให้มันเกิดผลประโยชน์มากที่สุด
อืมบุคลิกภาพใช่ไหม
อืม
ต้องมองก่อนว่าคนเรามันก็มีมาตรฐานความชอบที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะภาษาพ่อพันธุ์แม่ ก็เลยคิดว่าบุคลิกภาพเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่รวมหลอมรวมความเป็นเราตั้งแต่โตตั้งแต่เด็กจนโตมาแล้วความเป็นเราทุกวันนี้
อืม
ด้วยการเสพสื่อการใช้ชีวิตการอยู่ในสังคมมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ความตัวตนเราหรือเอกลักษณ์เรามันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อยิ่งอายุมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว
อืม
Life style การใช้ชีวิตแล้วก็แนวคิด มันก็เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเราไปเลยทีนี้ ซึ่งถามว่าเราทำอย่างนี้ทำไมก็กลายเป็นว่า มันคือการที่เราผ่านทุกอย่างในโลกมาเสพสื่อในโลกมาใช่ไหม แล้วกลั่นกรองแล้วมันก็จะคัดสรรมันก็จะคัดเศษส่วนของพวกเนี้ยมารวมกันแล้วกลายเป็นตัวตนของเรา
อืม
ในทุกวันนี้ ถามว่าทำอย่างนี้ทำไมร่างสมองมันก็จะตอบสนองว่าเออเพราะเราทำแบบเนี้ย มันทำให้เรามั่นใจ
อืม
ในความเป็นเรา บางคนเป็นตำรวจแต่งตัวเป็นข้าราชการบางคนแต่งตัวเซ็กผู้หญิงชอบแต่งตัวเซ็กซี่บางคนเป็นผู้ชายแต่งตัวพังๆมันอาจจะขัดซึ่งมันก็อาจจะซึ่งเขาแต่งเงี้ยตัวเขารู้สึกมั่นใจเพราะว่าเป็น mindset เขาหล่อหลวมหล่อหลอมมาแต่ทีนี้ต้องมองว่าทุกคนก็จะมีแนวคิดอย่างนี้แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองซึ่ง มันก็จะมีเกิดการแบ่งแยก
เออเออ
เพราะหรือแบ่งแนวกันได้เพราะว่า ด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันถูกขับเคลื่อนด้วยมาตรฐานสังคมบุคลิกภาพอย่างเงี้ย มันก็จะมีบุคลิกภาพที่เป็นพิมพ์นิยมแล้วก็เป็นบุคลิกภาพที่ดูเป็นต่อเป็นลบต่อตัวคนหมู่มาก
อืม
ใช่ไหม ถ้าเป็นบุคลิกที่ดี
ใช่
ดีต่อสังคม ก็เหมือนพวก ส ทุกวันเนี้ยแต่งตัวยังไง แต่งหรูดูแพง อย่างงู้นอย่างงี้
อืม
ก็จะดูเอก นี่ก็คือเอกลักษณ์ตัวตนที่ทำให้เขาดู ดูอยู่จุดสูงสุดของสังคม
อือ ๆ
นี่คือมาตรฐาน บางคนแต่งตัวพัง ๆ มองว่าเป็นพวกขี้ยานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เป็นขี้ยาหรอก
<chuckles>
แต่เขามองว่าแนวเนี้ยเขาแต่งแล้วเขารู้สึกมั่นใจแต่แค่มันไปหักกับ
อืม
แต่แค่มันไปเป็น ไปเป็น ไปดีแบก debuff กับพวกที่มันเป็นมาตรฐานสังคมอยู่แล้ว
อา
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเลยดูผิด ทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย
ใช่
มันก็จะเป็นอย่างงี้ แล้วกลายเป็นว่า บุคลิกภาพเนี่ย นอกจากเนี้ยมันก็ยังบอก บอกตัวตน บางคนน่ะ อะ สมมุติคนปกติมาก ๆ บางคนเขาก็ไม่ได้มีแนว มีใจที่อยากแต่งตัวเต็มที่ แต่แค่สิ่งที่เขาเจอมันทำให้เขาแบบ แต่งตัวไปอย่างงั้น อะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ แต่เหมือนพวก เหมือนคนทรงเอต่างจังหวัด ใช่ไหม
อืม
เออ ใส่เสื้อกางเกง ข เสื้อขา แขนสั้นขาสั้น อาจจะมีลาย ลายแบบลายเยอะ ๆ หน่อย แล้วก็จะมีห้อยกระเป๋ายู
อาๆ
Gucci กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย กลายเป็นว่า
อา
ถามว่ามันก็ไม่ได้ดูแย่ มันเป็นรสแฟชั่นของคนของเขา เขามั่นใจที่จะแต่งตัวอย่างงั้น
อืม
อืม ประมาณนั้น
มันเหมือนกับว่า อยู่ที่สังคมที่เขาอยู่
อืม
ก็คือสังคมเนี่ย คำว่าสังคมมัน มันกว้างนะ
อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้ว อะ คำว่าสังคมเนี่ย คุณลองนึกดูนะว่าสังคมแรกที่คุณต้องอยู่คือครอบครัว
ใช่
ครอบครัวคุณเป็นยังไง <chuckles> จนกระทั่งมาอยู่ในสังคมที่เป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วก็จนกระทั่งคุณต้องไปอยู่สังคมของงานกลุ่ม อะ ต้องเริ่มจากงานกลุ่มก่อนในช่วงวัยเรียนก็จะมีงานกลุ่มกับเพื่อน
ใช่ อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องไปเจอกับเพื่อนที่ไม่เป็น ไม่ใช่เพื่อนสนิทเสมอไป
ใช่ มันก็จะเจอคนมากมายมากขึ้น
เออ แล้วมนุษย์เรา ถามว่ามนุษย์เราอะสามารถออกห่างจากสิ่งที่เรียกว่าสังคมได้เปล่า?
ไม่ได้ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว
อืม
เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางเรื่องปก การใช้ชีวิต หรือแค่สภาวะทางจิตใจ
ใช่ เพราะว่าคนเราเป็นสัตว์สังคม มนุษย์คือสัตว์สังคมชนิดหนึ่ง
ใช่ อืม
ที่จำเป็นต้องอยู่ในสังคม
ถูก
อืม และต้องทำงานร่วมกับคนในสังคม
ใช่
ซึ่งบางทีคนเราอะมันต้องแต่งตัวอย่างงี้ หรือเป็นลักษณะบุคลิกภาพอย่างเงี้ย มันคือการสวมบทบาท
อืม
มันคือคาแรกเตอร์อย่างหนึ่งที่เขาต้อง acting ตลอดเวลา เพื่อให้เขาต้องเป็นบทบาทนั้น
ใช่
ๆ
ก็คือการที่เขาต้องเสียบุคลิกภาพให้สังคม ให้สังคม และตัวตนเขาก็จะ บางคนก็อาจจะเก็บตัวตนที่เป็นตัวตนเขาไว้เลย
อืม
และ แล้วก็หล่อหลอมตัวเองเข้ากับสังคม บางคนก็แค่ ปรับสิ่ง สวมร่าง สวมวิญญาณ
อืม
เพื่อไปทำ
ใช่
เพื่อให้มันได้ ให้ ให้อยู่รอดในมาตรฐานสังคม แต่วันไหนที่เขาหลุดออกมา เขาก็จะเป็นตัวเองเหมือนกัน ก็มีหลายแบบ
อืม ใช่ ซึ่งคนเรามักจะเชื่อมโยงไปคำว่า เฮ้ย เนี่ย มันคือใส่หน้ากากกัน
อืม
แต่จริง ๆ แล้วจะบอกว่าใส่หน้ากากก็ไม่เชิงนะ
มันคือการ
เพราะว่ามาตรฐานมันถูกสั่งไว้ว่า นี่คือสังคมที่ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ เราก็แค่ปรับ เราก็แค่ปรับจูนตัวเราให้เข้าใกล้เคียงที่สุด คือใกล้เคียงที่สุดนี่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเราต้องไปเปลี่ยน
อืม
เราต้องไปเปลี่ยนตัวเองอะ นึกออกไหม บางทีเราก็แค่แบบสมมุติ อะ สมมุติเราเป็นพวกพังค์ พี่เป็นพังก์
อืม
แล้วกลายเป็นว่าพี่จะเข้าสู่ราชการ ใช่ไหม พี่ก็ไม่ต้องแต่งตัวพังก์ พี่ก็รู้สึกว่าแต่งให้มันซอฟต์ลงให้มันเข้าสถานที่ได้
อืม
แต่ไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นใส่สูทอะไรขนาดนั้น
อืม
ก็แค่ให้มันซอฟต์ลง ให้มันเข้าใกล้เคียงกับพวกเขามากที่สุด
ใช่เพื่ออุ๊ยโทษทีเรอ
มันคือเพื่อเพื่อให้เราไม่ <chuckles> เพื่อให้เราไม่เสียตัวตนตัวเองไปด้วย เพราะบางคนมาเสียตัวตน
อืม
เพราะเพื่อให้ ให้ตัวเองดูดีในสังคมก็มี
อืม ๆ ใช่ เพราะจริง ๆ แล้วเราแต่งตัวกันอย่างงี้หรือการที่เราทำตัวแบบนี้
อืม อืม
มันมักจะเป็นการที่กลั่นกรองออกมาจากข้างในอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่า กลั่นกรองโดยอะไร เรารู้ว่าสังคมที่เราไปอยู่เนี่ยเป็นมาตรฐานแบบไหน
อืม
จริงไหม
จริง
เราเลยต้องเป็นแบบนั้น เพื่อให้เราไม่ดูแตกแยก
ใช่
เออ แต่สุดท้ายแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราอะเป็นยังไง มีแค่ตัวเราเองเท่านั้นที่รู้
ใช่ เราจะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเรา ตัว ตัวตน ตัวตนของเราอะเป็นไง
อืมแต่แต่ตลกร้ายอย่างหนึ่ง
ไม่มีใครเขารู้
บางคนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องเป็นตัวตนเราเองยังไง
อันเนี้ยโคตรน่ากลัวเลย
เออ
เพราะเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรในชีวิต
เพราะว่าจิตใจเขาหมกมุ่นกับคนอื่นหรือสังคมมากไปจนไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก็มี
อืม
ใช้สิ่งอื่นรอบตัวเป็นไอ้นี่ไง เป็นอะไรนะ เป็นการแรงขับเคลื่อนการใช้ชีวิต
ใช่ เราไม่ได้สวมเสื้อผ้าในแบบที่เราอยากใส่
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้สวมจิตวิญญาณในแบบที่เราอยากสวม เราสวมในสิ่งที่คนอื่นเขายื่นมาให้เรา
ใช่
แล้วบอกว่า เฮ้ย สวมตามที่เราบอกสิ ทำอย่างงี้นะ
อืม
เอ็งทำอย่างงี้ดิ เฮ้ย ทำตามกูดิ
อืม
แล้วคนคนนั้นเขาก็รับแต่สิ่งเหล่าเนี้ยมาสวมเป็นตัวตนของเขา
อืม
แต่ถามว่าเขาได้คิดได้ทำได้
ใช่
ได้เป็นสิ่งที่เขาแบบทำขึ้นเองไหม ไม่เป็นเลย
อืมอืม
เออ เพราะว่าคนอื่นหยิบ หยิบยื่นให้อย่างเดียว
ใช่ มันก็ต้องมองว่า บางคนอาจจะแค่หยิบยื่นมา แล้วก็มา มาคัดกรองผสม บางคนก็เป็นไปเลยก็แล้วแต่ มันแล้วแต่มุมมองคนไง
อืม อืม อืม
บางคนก็แค่แบบ เออ เขาบอกงี้นะ เออ จำไว้แล้วมาปรับ บางคนก็เสียตัวตนไป เพื่อให้เป็นอย่างที่คนอื่นชอบ
อืม
ก็ฟีล ก็เป็นฟีลเหมือนว่าใช้ชีวิตให้คน ใช้ชีวิตให้คนอื่นชอบอะ
อืม
ฟีลอย่างงั้นน่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อือฮึ
ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ทำตัวอย่างเงี้ย เพื่อให้อยู่ในสังคมรอดอะ พอเป็นของตัวเอง ตัวตนของตัวเองปุ๊บ คนหาว่าเสพยา
อืม
<chuckles> เรื่องตลกร้ายอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเอง หรือแต่งตัวแตกแยก หรือแหวก หรือไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ
อืม
เขาหาว่าคุณเนี่ยเป็นแบบ ต้องเป็นพวกขี้ยา
อืม
ขี้เหล้า
เพราะว่าโลกมัน สังคมมัน มัน มัน ส มันปลูก มันฟูมฟักมาอย่างงี้ไง แล้วกลายเป็นว่าคนไม่ได้มาสนใจ
อืม
พ สภาวะความเป็นเอกลักษณ์ตัวเอง ก็มองด้วยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาสนใจเรื่องการแต่งตัว หรือ ส แต่งก็แต่ แต่งให้ติดอยู่ในมาตรฐาน
อืม
ไม่หลุดโลก
ใช่ คือจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุก ๆ คนไปเลยว่า บางครั้งอะ เราไม่รู้จักเนื้อแท้คนจริงๆ
อืม
อืม เราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกว่าคนคนนั้นเป็นยังไง เพราะอะไร ก็มีแค่ตัวเราเองที่รู้ว่าตัวเราเองเป็นยังไง
ใช่
เอาคน หนึ่งร้อย คนมายืนเรียงแถวกันน่ะ แล้วให้มัน เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนยังไง มันพูดไม่เหมือนกัน
อืม
<chuckles> มันก็ไปของมันเรื่อย ๆ อะ ไปเรื่อยเปื่อยอะ
ตามจิตสำนึกที่เขารับรู้มา
ใช่จริง
ความสื่อที่เขารับรู้มา เขาจะตีความในแบบของเขา
อืม
แต่ก็จะมีคนบางคนที่แบบเก่ง
จริง
อาจ บางคนที่ผ่านเก่งมาก ๆ ก็จะตีความได้ถูกต้องก็มีเหมือนกัน
คือประวัติศาสตร์มันไม่สามารถที่จะแก้ แก้ใหม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต
อืม
ดังนั้นมีแค่ตัวเองที่รู้
อืม
ว่ามันเป็นยังไง ไม่มีใครสามารถมาหยิบยื่น หรือเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่เราทำไปแล้วได้เหมือนกัน
อืม
เราเป็นคนยังไงเรารู้อยู่แก่ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่แก่ใจ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆเลย ถ้าคุณหยิบยื่นสิ่งที่คุณเป็นไปให้คนอื่นไปสวมให้คนคนนั้นน่ะ คุณลองนึกดูซิว่าเขาจะขาดสิ่งที่เขาเข้าใจตัวเองอะ เขาจะขาดสิ่งนี้ไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีแล้วคุณแนะนำให้ก็พอ แนะนำว่าเขาควรใช้ชีวิตยังไงได้
ไม่ใช่บังคับให้เขาต้องมาทางนี้
ใช่ อย่าไปบังคับชีวิตคน เพราะสุดท้ายแล้วคุณไปบังคับก็เหมือนไปปิดกั้นอะ
ใช่ โอกาสเขา
เออ ปิดกั้นทางเดินที่เขาจะได้เรียนรู้ว่ามันเป็นยังไง ชีวิตที่แท้จริงมันเป็นยังไง เขา เขาควรที่จะทำตัวยังไง หรือจะเป็นแบบไหน
แล้วเนี่ย ถ้าหากพูดถึงเคสของพ่อแม่เช่นกัน พ่อแม่บาง ส่วนใหญ่ต้องยอมรับพ่อแม่สมัยเนี้ย ปล่อยให้ลูกให้เดินทางทาง เส้นทางตัวเอง แต่ต้องย้อนไปสมัยก่อน พ่อแม่ก็จะมีตัว ตัวตน พ่อแม่เลี้ยงลูกเพื่อเรื่องสร้าง เลี้ยงลูกเลี้ยงให้โตมาเพื่อสร้างตัวตนในแบบที่พวกเขาต้องการ อยากให้ลูกได้ดูนี่นี่นั่นนี่นั่นนั่นเป็นมาตรฐานสังคม
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ ถ้าเด็กชอบ
อืม
แต่ถ้าไม่ชอบ กลายเป็นว่าเด็กก็จะถูกยัดเยียดสื่อมาทางนั้นมาทางเดียวทั้งที่ แล้วเขาก็จะโฟกัสที่ทางทางเดียวกันตลอด แล้วสิ่ง แล้วทำให้เขาพลาดสิ่งรอบตัวแบบคนอื่นควรจะมีไป เพราะว่าเขาถูกยัดเยียดบังคับแกนให้เขาต้องเดินทางเส้นทางนี้
อืม
มันเหมือนโดนขีดเส้นไว้แล้ว ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าบางคนก็ขีดเส้นแล้วก็อยู่ตามแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งรู้สึกว่าวันหนึ่งที่จะรู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นใครก็นานมากแล้ว
อืม
ก็ถูก
อ่า ก็จริงนะที่เขายัดเยียดให้เราเป็นอย่างงี้
อืม
คุณลองถามพ่อแม่คุณเองดูสิว่าเขาเป็นอย่างที่เขาพูดเปล่า
อืม
<laughs> บางทีเขาอาจจะเคยผ่านโลกอะไรมาก็
เออ
ก็ไม่รู้
ใช่
เออ เขาก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าคนเราอะ คุณทอยลูกเต๋าไปเนี่ย
อืม
คุณรู้ได้ไงว่ามันสูงมันต่ำ
ไม่มีใครรู้
เออ ทอยลูกเต๋าไปแล้วเนี่ย พนันไปแล้วเนี่ย รู้ได้ไงว่ามันจะเป็นแทงสูงแทงต่ำแล้วมันจะถูก
ใช่ ชีวิตต้อง มันต้องลุ้นอย่างงี้แหละ
เออ มันลุ้นอย่างเดียวเลย
มันกำหนดไม่ได้อยู่แล้ว
นั้นแล้วเราไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย บางทีเรา เราเชื่อในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราโฟกัสกับมันก็พอ
อืม
เออ เราโฟกัสกับมันทำให้มันดีที่สุดไปก็พอ ลอง ลองผิดลองถูกไปเรื่อย
ใช่ มันก็ถือว่าได้ทำแล้ว
เออ ถือว่าได้ทำแล้วดีกว่าคิดแล้วไม่ทำ
ใช่ มันก็จะฝังไว้ในหัวจนตาย แล้วก็ไม่ได้ใช้
ใช่
มันก็เสียของเปล่า
แล้ว แล้วคุณจะมาเสียดายตอนแก่จริงนะเพราะขนาด
ๆ อืม
อ่ะ อย่างเนี้ยผมก็ยังไม่แก่นะ แต่บางเรื่องที่มัน เออ ก็คิดอยู่ในหัวเหมือนกันนะว่า ทำไมตอนนั้นไม่ทำวะ
นั่นน่ะสิ
ก็มีนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่มี แต่ขอไม่ ไม่ ไม่ขอยกตัวอย่างนะ มันก็มีเป็นบางเรื่องแหละที่ ที่ผมเคยคิดว่า เออ เออ เดี๋ยวจะลองทำดู สุดท้ายผมก็ไม่ทำ
อือฮึ
ใช่ เพราะอะไร เพราะบางทีเราเชื่อคำคนมากเกินไปว่าไม่ได้หรอก
อืม
เคยเป็นว่าเจอปะ
เจอเจอบ่อย
เฮ้ยมันทำทำแล้วมันไม่ได้หรอกมันแย่เฮ้ยช่วงนี้มันไม่ควรทำอย่างนี้เว้ยเฮ้ยผิดผิดแน่นอนอันเนี้ยไม่เออมันมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แต่พี่เชื่อ
แล้วเราก็เชื่อ
อืม ใช่ เมื่อก่อนไม่เคย บางคน แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยตั้งคำถาม แค่คนพูดมาก คนส่วนใหญ่พูดอย่างงั้น
อืม
ไม่ค่อยตั้งคำถาม ไม่ค่อยศึกษาว่า อ่า มันจริงหรือเปล่า บางคน เพราะสุดท้ายวันเนี้ย เราก็เชื่อในสิ่งที่คนหมู่มากเชื่อ มัน
อืม
มันเอกลักษณ์ที่คนหมู่มากเชื่อว่าดี
อืม
คนทุกคนก็จะมองว่าดี
มันเหมือนจะเป็นอย่างนี้พี่
อืม
สิ่งที่มันจะมีน้ำหนักอะต่อเมื่อมีคนเชื่อพอเราพูดออกไปปุ๊บพอมีคนที่สองอะคอยตาม
อืม อืม
น้ำหนักจะสูงขึ้น
มันก็จะเป็นคนเพิ่มขึ้น
มันจะเบนออกไปแล้วทีเนี้ยคนอื่นที่เขาเขาเห็นเราเนี่ยเขาได้เชื่อทันที
ใช่เพราะ
เออเนี่ยคือสิ่งที่เราลองสังเกตมนุษย์ดูนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริง
อืม
<laughs> เมื่อเมื่อผมพูดอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยปรากฏว่ามีคนสักคนหนึ่งอ่ะที่เขาแบบ
เดินตามอะ
เออเดินตามอ่ะหรือเยินยอหรือคิดตามอ่ะหรือแบบว่าเอ้ยเออใช่เนี่ยแค่คำพูดคำเนี้ยคนที่สองนะคนที่คนที่หนึ่งพูดอย่างนี้มาปุ๊บคนที่สองเออเนี้ยใช่เลยเออที่มึงคิดเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนสามคนสี่อะมันจะตามกันมันจะเชื่อเชื่อกัน
แล้วก็แล้วก็กลายเป็นกลุ่มก้อนอำนาจทางความคิดแล้วคราวนี้
เออใช่นั่นแหละคือบุคคลที่เขาสามารถเป็น
อืม
ผู้ครองความคิดหรือจิตใจคน
เออ
<laughs> จริงเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี่ยอ่ะคุณไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดคุณลองทดลองทำดูก่อน
ลองให้รู้ แล้วคุณจะได้ค้นพบตัวเองว่าคุณทำถูกที่คุณใช้เนี่ยถูกทางหรือเปล่า
อืมเพราะสุดท้ายแล้วผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ถ้าคุณมานั่งเสียใจในวันที่คุณหมดเวลาที่จะทำ
อืม เพราะว่าสุดท้ายมัน เพราะเวลามันไม่สามารถแก้ไขกู้คืนหรืออะไรทั้งนั้น มันก็คือสิ่งที่มันไหลไปเลยเหมือน
มันไหลไปแล้วอ่ะอืมจริงนะมันแก้ไขไม่ได้หรอก
อืม
แล้วคุณจะมานั่งเสียใจที่คุณไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น
ใช่ๆ
อืม
กลายเป็นว่ามาทำในจังหวะที่ไม่พร้อม มันก็ไม่เต็ม มันก็ไม่เต็มที่เหมือนจังหวะตอนนั้น
อืมใช่จริงแต่ก็ขอให้กลั่นกรองก่อนนะทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องไม่มีผลกระทบ
อืมใช่
ต่อผู้อื่นต่อคนอื่น
ต้อง ต อา ต้องอยู่ในกฎ กฎพื้นฐานด้วย
เออ นี่คือกฎของธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาติกฎของธรรมชาติก็คืออะไรไม่ทำร้ายชีวิตคนอื่น
อืม
ไม่ทำร้ายชีวิตตัวเราเองนั่นแหละ
ใช่ท่านคือ
ก็เคยย้ำคลิปอื่นมาแล้วแหละเรื่องเนี้ย
คืออย่าให้ไม่ทุ อย่าให้มันทุกข์อะ กับเรื่องเนี้ย
เออถ้าคุณทำสิ่งสิ่งนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันท้อมากๆอ่ะก็ขอทำต่อไปเพราะบางครั้งคุณอาจจะยังพยายามไม่พอ
อืมถ้า ใช่ มันอาจจะเป็นแบบว่า กำแพงมันต้อง มัน จริง ๆ มันต้องสู้อะ มันต้องไม่ยอมแพ้
เออ
ฝ่าไปสุดทางอะ แล้วพี่มองว่าวันหนึ่งกำแพงอุปสรรคมันก็จะพังไปเอง
อืม
และตอนนั้นเราจะยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้ชนะ
จริง
ได้
คุณไม่ต้องแข่งกับใคร
อืม
แข่งกับตัวเอง <laughs> ว่าจะทำเปล่าแค่นั้นแหละ
เอาจริงๆพี่ ใช่ เพราะว่าพี่มองว่าความฝันน่ะมันเป็นดินแดน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ความต้องความ
เออ
ไม่ใช่ทุกคนจะไปถึงได้ แต่ถ้าคุณทำได้คุณแม่งก็คือผู้ชนะ
อืม จริงจริง แล้วแล้ว บุคลิกภาพที่อยู่ในตัวคนคนหนึ่งอ่ะ มันสามารถเป็นตัวแรงขับเคลื่อนได้
อืม อือฮึ
ทำให้เกิดความมั่นใจ ไม่ผิดเลยที่คุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบนี้ แต่ขอให้เป็นบุคลิกที่มันไม่ไม่ส่งผลเสียต่อผู้อื่นอยู่ดีนะเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ต้องอยู่ในสังคมอ่ะ
อือฮึ
เออต้องไม่เป็นต้องไม่เกิดผลเสียกับผู้อื่นไม่เกิดการทำร้ายผู้อื่นอยู่ดีแต่การที่คุณจะมีบุคลิกภาพอย่างเงี้ย คุณกลั่นกรองอยู่ในจิตใจเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณก็สร้างออกมาให้เป็น character ตัวเอง
อืม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้อง อยู่ที่ว่า พูดไงดีอะ สรุป <chuckles> ดูดุลพินิจคนเรา
ใช่ ก็อยู่กับแค่ อยู่ที่ความ จินตนาการคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวตนพวกเนี้ยมันก็เป็น
อืม
มันเป็น ก็เป็นตัวแทนของตัวเราในสายตาคนอื่น ก็กลายเป็นว่าเราก็แค่เป็น
อืม
เราแค่จะเลือกว่าจะ จะแสดงแบบไหนออกมา เติมเต็มตัวเอง เติมเต็มสังคม เติมเต็มใคร แต่สุดท้ายเราก็คือ จุดเด่น แล้วก็คือเอก แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเอกลักษณ์ในสายตาคนอื่นแหละ คุณต้องการให้คนอื่นมองคุณแบบไหน คุณก็ต้องแสดงตัวตนแบบนั้น
อืม
ใช่แล้ว หรือคุณจะเหลี่ยมก็ได้ มันก็แล้วแต่มุมมองของมนุษย์
อืม เหลี่ยมก็ไม่ผิดนะ
อืม
มันคือกำแพงป้องกัน
ใช่ ป้องกันเฉย ๆ แล้วเราจะค่อย ๆ เปิดเมื่อเจอ เจอคนที่สนิทใจพอ
คุณจะเห็นหน้าคนอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยคุณเปิดใจทันทีเลยเหรอน่ากลัวนะแล้วเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะ <chuckles> เพราะฉะนั้นแล้ว
ก็ใช่ เออ อืมเราไม่รู้หรอกว่าใครเขาคิดดีกับไม่ร้ายกับเรา
เออมันเหลี่ยมได้คนเราใช่ไหมเหลี่ยมไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนคนนั้นบางทีเรายังไม่รู้จักเขา
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเอ้าเราเปิดใจตั้งแต่เห็นหน้าเขาครั้งแรกอะปรากฏว่าเขาเป็นมิจฉาชีพอะ
อ้าว ก็เสีย แต่ฉิบหายไป ฉิบหายกันไปตามระเบียบ
<chuckles> เราไม่รู้ว่าใครดีกับเรา
เออ
มันพูดยาก เจอหน้าครั้งแรกนะให้ไม่เหลี่ยมเลยเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่เคย รังเกียจคนที่ใส่หน้ากากกับผม จริงอยู่ที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกรังเกียจนะทำไมต้องใส่หน้ากากกันด้วยวะคนเราแต่พอคิดไปคิดมาแล้วอ่ะผมมานั่งกลั่นกรองแล้วอ่ะเออ เราสามารถเปิดใจคนที่เราเจอหน้าครั้งแรกได้ปะล่ะ
ก็ไม่ได้ เออ
<chuckles> ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครแต่ เอ่อเหตุและปัจจัยบีบบังคับให้เราต้องมาเจอกัน
อืม
เอ่อด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้คนคนนั้นกับคนกับเราเนี่ยต้องมาเจอเขาเขาต้องมาเจอเรา
ถูก
เออด้วยเหตุผลในบางประการทำให้ต้องเจอกันแต่มันจะเปิดใจตั้งแต่วันแรกโป้งเลยเนี่ย
มันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีการตั้งกำแพงไว้ก่อน
เออ เออใช่ก็เหมือนกับการที่คุณกล้าที่จะทิ้งรหัสบัญชีล็อกในโทรศัพท์คุณได้ปะล่ะ <chuckles> คุณก็ไม่กล้าทิ้งรหัสบัญชีเหมือนกันต่อให้คุณอยู่ใกล้ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนสนิทคุณคุณก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเอ้ยรหัสเข้า
นั่นน่ะสิ อืม
โทรศัพท์กูรหัสนี้นะ
อือฮึ
คุณก็ไม่กล้า
ใช่
แม้แต่แฟนคุณยังไม่กล้าเลย
สุดท้ายเราก็จะ
บางทีอะ
เราก็ยัง สุดท้ายเราก็ไม่สามารถไว้วางใจคนอื่น ถ เอ่อ ถ ไว้วางใจคนอื่นสนิทใจกับตัวเราเอง
ก็อย่างคลิปก่อนๆที่ผมบอกมี safe zone
อืม
นะ คนเราก็มี safe zone พอคนเราอยู่ใน safe zone ที่นี่ทำไงเขาก็เป็นตัวของตัวเอง
ใช่
อยากแต่งตัวแบบที่ฉันอยากแต่ง อยากจะมีบุคลิกภาพแบบที่ฉันอยากจะมี อยากทำสิ่งที่เป็น passion ของตัวเราเอง เออแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว คุณไม่สามารถที่จะ ยังไงอะ ต่อต้านในสิ่งที่ เป็นความคิดของคนคนนั้นได้
ใช่ เพราะคุณ เพราะสุดท้ายเขาก็มองคุณแบบนั้นเหมือนกัน
อืม คุณมองโลกอะ คุณมองเห็นมุมเดียวอะคนที่อยู่ข้างๆคุณเปล่า
อืม มันก็ไม่เหมือนกันแล้วทีเนี้ย
อืม จงเคารพและให้เกียรติ จงอย่าไปมองว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่นั้นเป็นเสื้อผ้าที่ ดูน่ากลัว
อืม
เพราะบางทีมันเป็น character ของเขาเองจริงๆที่เขาแต่งอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเอ้ยมันเท่ว่ะ
ใช่ มันเท่ มันสร้างความมั่นใจให้กับเขา
ใช่จริง แต่คุณไปบอกว่ามันน่ากลัว แล้วคุณก็ไม่บอกว่าอ๋อเนี่ยต้องแต่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันจะดูหรูหรา
อืม แต่มันไม่ใช่ตัวตนเขา
แต่ อืมไม่ใช่ตัวตนของเขาแล้วถามหน่อยว่า คุณมั่นใจแค่ไหนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะเป็นตัวตนของคุณจริงๆหรือเปล่า
ใช่ คุณต้องถามตัวเองว่า
อืม
คุณ ถะ รถ ถลำมาทางไหนอยู่บาลันซ์อยู่ตรงไหน
<chuckles> ใช่คุณกำลังทำในสิ่งที่ สังคมของคุณน่ะตีตราคุณเองอยู่หรือเปล่า
อืม
เออต้องบอกงี้เลย สังคมมันตีตราคุณมาอย่างเงี้ย แล้วคุณก็แค่ทำตามไปแต่คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณทำตามอยู่
ใช่ เพราะคุณติด ถูก ติดกับไปแล้ว
อืม
แล้วการพอติดกับไปแล้ว มนุษย์ก็ต้องหา ก็ต้องหาความสบายใจหรือความรู้สึกดีกับ กับ กับเรื่องที่ตัวเองได้ยินมา
อืม
เมื่อการเป็นส่วนหนึ่งของ passion หรือสังคมนั้น ก็ต้องยอมไป
หนึ่งร้อยคนน่ะเอามายืนเรียงกันอ่ะมันจะมี passion เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนหรอก แต่ ก ใกล้เคียงอาจใช่
อืมใกล้เคียงอะมีแต่สุดท้ายก็ไม่เหมือน
อืม ไม่เหมือนแน่นอน
อืมแค่ใกล้เคียงกัน สุดท้ายก็ไม่ไม่มีทางอ่ะที่จะเหมือนกันเป๊ะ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 ชอบแบบเดียวกัน แค่ใกล้เคียงกันอย่างผมกับพี่เนนชอบอะไรคล้ายๆกันแต่ก็ได้แค่ใกล้เคียง
อืม ใช่
สุดท้ายพี่เนนเขาก็มีมุมมองของตัวเขาเองที่เขาเป็น ผมก็มีแบบของผมที่ผมชอบ อืมแต่ถามหน่อยว่าทำไมอยู่ด้วยกันได้ทำไมถึงสามารถมานั่งคุยเล่นกันอย่างนี้ได้ เพราะอะไรเคารพ
อืม ใช่
ว่านี่คือเขา และเขาก็เคารพว่านี่คือผมแค่นั้นเอง
ใช่ มันจะทำให้เราอะ ถ้าเราเคารพตัวตนของฝ่าใครกันและกันน่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราก็จะ ค่ะ มันก็จะเป็นการให้เกียรติกันระยะยาว เป็นการมันคือการ
อืม
First impression ในการ พี่ถึงมองว่า First impression ในการเป็น เจอใครครั้งแรก สิ่งที่ทำคือการให้เกียรติ
อืม
ให้เกียรติเขา ตัวตนเขา เพราะว่าพอให้เกียรติเขา มนุษย์ทุกคนน่ะ ถ้ามันรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาจากคนใหม่อะ มันคือการที่เขาให้ใจก่อนน่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าคนเนี้ยมันปลอดภัย แล้วก็เพื่อนค่อย ๆ ปล่อย เปิดใจง่ายขึ้น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าการให้เกียรติกันเนี่ยมันสำคัญ แล้วรู้สึกว่าพอเราให้เกียรติเขาในทุก ๆ อย่าง เขาจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่มลพิษ
อืม
แล้วเขาก็สามารถที่จะ เขาก็เลยจะเปิดบรรยา เปิดให้อากาศจากตัวเราเนี่ยเข้าไปมากขึ้น เพราะอากาศเราไม่เป็นพิษ
ใช่ จริง
ผมมองว่ายิ่งสนิทกันเรายิ่งเข้าใจกัน และยิ่งเกรงใจกันด้วย
คุณสูด อะ อ่า ท่อ <chuckles> ท่อไอเสียของรถได้เปล่าล่ะ
อืม
<chuckles> สุด คุณไม่สามารถเอาจมูกของคุณไปดมควันของท่อรถไอเสียได้ตลอดเวลาหรอก คุณทำไม่ได้อยู่แล้ว แค่มีควันพ่นออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์คุณยังแบบส่ายหน้าหนีเลย
ใช่
เออเพราะฉะนั้นแล้วอะ
ก็ถึงบอก
การพูดคนเรา เราพ่นอะไรใส่หน้าเขาไปแล้วอะ
อืม
เขาจะ ตอบ ตอบรับกลับมาหาเรายังไง ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำให้กับเขาแล้วล่ะ
ใช่
อืม
มันก็ง่าย ๆ กลไกไม่มีอะไรมาก ใจมาใจกลับ ก็แค่นั้นแหละ
อืม ถ้าคุณต้องการความรัก คุณยื่นให้เขาก่อนเลย
อืม
ถ้าคุณต้องการความเกรงใจ คุณต้องยื่นให้เขาก่อน ถ้า
คือเรื่องมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เราไม่มีอะไรที่ได้มาก่อน ถ้าเราไม่ลงมือ
ใช่
ใช่
อยู่ ๆ นั่งโง่ ๆ เฉย ๆ จะมี จะได้อะไรอะ <laughs> จะไม่ได้อะไร <laughs> อยู่
ก็นั่นแหละเออ
ๆ นั่ง นั่งอะไรไปวัน ๆ เนี่ย เออ ก็ไม่ได้อะไร นอกจากอาจจะได้อย่างหนึ่ง ขี้นก อืม หล่นใส่หัว อะไรประมาณเนี้ย เออ คุณอยากได้ความเกรงใจ คุณต้องให้เขาก่อน คุณอยากได้ความรัก คุณต้องให้เขาก่อน คุณอยากได้ความเมตตา คุณต้องให้เขาก่อน คุณอยากได้ความกรุณา คุณก็ต้องให้เขาก่อน คุณอยากได้ความมุทิตา คุณต้องให้เขาก่อน คุณอยากได้เพื่อนฝูงเนี่ย คุณต้องมองเขาว่าเป็นเพื่อนเราก่อน
ใช่
อืม
ก็ถึงจะเป็นเพื่อนคุณได้ไง
ใช่ ไปมองว่าเขาเป็นศัตรูอะ กลับบรรลัยแล้ว <chuckles>
เออ เออ ก็นั่นแหละ ก็จะมองอย่างนั้นไปตลอด ทีนี้เปลี่ยน mindset ไม่ได้แล้ว
อืม ใช่
เพราะคุณตีตราภาพลักษณ์เขา พวกเขาเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
เออ คุณไปมองว่าคนที่อยู่ในสังคมอย่างงั้นน่ะ โอ้โฮ มันต้องเป็นพวก แบบไม่ดีแน่เลย อย่างเงี้ย เฮ้ย เนี่ยมันแต่งชุดสีดำว่ะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ น่ากลัว อะไรเงี้ย เออ เนี่ยชุดสีดำ เสื้อดำน่ากลัว อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อืม
เออ จริง ๆ นะ บางทีคนเรามันตีตราคนด้วยเครื่องแต่งกายนะ
ใช่ ถึงบอกว่ายังไม่รู้จักกันเลย แต่ธีมแต่งกายมันก็นำพาไปแล้ว ด้วย นำพาให้รู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง
อืม จริง
มันก็จะบ่งบอกว่าเขาใช้ชีวิตยังไงด้วย คิดว่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยแหละ
ใช่ ตัวตนที่แท้จริงของเรามีแค่ตัวเราเองที่รู้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าตัวตนของคนคนนั้นน่ะเป็นยังไง คุณให้อะไรเขาอะ ที่ทำให้เขาอะเปิดเผย
อืมใช่มันต้องแลกกันอ่ะ
เออ มันต้องแลกกันจริงๆ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องแลกกัน
แล้วเราเป็นฝ่ายที่ต้องการก่อนแล้วก็ต้องให้เขาก่อน
อืม ใช่ ก็จริงๆนะ เจอหน้าคนเนี่ยอย่าไปให้รวยอะไรเงี้ยเอออย่าไปให้เขาอย่างนั้น <laughs> เออ
เอา ขอให้รวยอืม
แต่ถ้าเกิดคุณยิ้มให้หรือเคารพเขาหรืออะไรเงี้ยก่อนเนี่ยเขาจะเคารพคุณกลับเพราะว่าอะไรมนุษย์จะมีสิ่งที่เรียกว่าความเกรงใจ
เอาเกรงใจ
เออ เรามีความเกรงใจอยู่แล้ว เขาแบบว่าเออพูดดีกับเราเรารู้สึกว่าโอ้ยเกรงใจว่ะ
อืมอืม
อะไรประมาณเนี้ยเนี่ย มันจะมีสิ่งดีที่เกิดขึ้น สิ่งดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณหยิบยื่นให้เขาก่อน
เพราะเราเป็นคนที่ต้องการก่อน
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละ บุคลิกภาพ มันเป็นสิ่งที่ช่วยได้
ช่วยได้ใช่
อืม ถ้าคุณเป็นคนบุคลิกที่แบบว่าพูดจาดี เขาก็จะพูดจาดีกับคุณ
มันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอ่ะ
อืม
คุณได้คุณให้อะไรเขาไปเขาก็ให้เรากลับมาอย่างนั้น
ถ้าคุณเป็นคนที่อาจจะพูดจาไม่เก่งแต่คุณเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เคารพ ในความที่เขาอายุมากกว่า
ใช่
อะไรอย่างนี้ หรือเคารพในความที่เขา Life style เขาเป็นอย่างนี้ เขาก็จะเคารพคุณที่คุณเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเขาเขาเขาเรา
อืม
มันการแลกเปลี่ยนอ่ะ
อืม แฟร์ดี เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม โอเค คุณไม่สามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพของอีกฝ่ายหนึ่งได้
แต่เรื่องที่จะเข้าใจมันได้
อืม แต่เรื่องที่เข้าใจมันได้ แตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับ
เออ
โอเค บาย